เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมผมเราจะเริ่มที่นี่กันในเกมกวางแสนธรรมดา ไอสัตว์กวางแสนธรรมดาดูนี่ดูนี่ ไอ้เหี้ยกวางกูยืดได้ไอสัตว์แล้วแล้วแล้วโอ้โหอึบอึบอึบดูดูดูตีนมันดูตีนมัน มัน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 มีแม่เหล็กดูดมันมันพยายามเข้าไปดูดูมันยืดไปเหยียบตรงนั้นเหมือนเดิม What the fuck ไอสัตว์กวางโคตรธรรมดาเลย เออไอเหี้ยมาเริ่มกันเลย What the fuck ทำไมกูได้เป็นตัวเหี้ยนี่กูจะเล่นกวางนะแต่งเหี้ยอะไรแล้วไอสัตว์กูไม่แต่งสำเร็จแม่งเลย ไอสัตว์โคตรเปื่อยเลยไอเหี้ย มีครั้งหนึ่ง ผมเดินมาเจอกวางที่กำลังพยายามข้ามถนนแต่รถแม่งซิ่งไอสัตว์ ออนกูช่วยกวางและสรุปกูโดนชนตาย กวางเหมือนจะตีลังกาตายด้วยไอ้เหี้ย เป็นบ้าไอสัตว์มึงเหี้ยอะไรมาช่วยกวางเพื่อเอาชีวิตคนมาแลกเนี่ยไอสัตว์แค่โลโก้นี่มึงก็กินขาดแล้วคือถามว่ากูเคยเล่นไหม เคย มาเลยกวางพิสดารโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกค้างค้างค้างโทรศัพท์กูยัดเข้ไอ้เหี้ยแค่นี้มันโอ้หุยทำให้กูแหลกได้ไอ้เหี้ยทดลองก่อน ปึ๊บอันนี้โอ้โห กูแปลงร่างเป็นคนเลยไอ้เหี้ย ไหนตั้งค่ามุมมองแม่งไกลเกินไปวะประมาณนี้น่าจะน่าจะดีละมีอะไรให้กด โอ้ไอ้เหี้ยกูทำลายได้ไอ้สัตว์อะไรของมึงออกจากหน้านี้ทำไมยังไงอ๋อแค่เดินออกอุปกรณ์ที่เติมต้องเติมใช่ไหมต้องเติมเริ่มเข้าเมืองเลยอันนี้คือท่าแบบตีข้างหน้าโคตรกระโดดมึงมามึงมากูกระโดด แปลงร่างอือหือกูตีลังกา ยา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 ไอสัตว์กูหมัดปืนกลและนี่ท่ากระโดดใช่ไหม อืมไอ้เหี้ยกูกวางแสนธรรมดาเอาแล้วกูติด ขาวิ่งโคตรเร็วเลยไอ้เหี้ย โอ้โคตรแหลกไอสัตว์รถบินได้ไอสัตว์มึงรู้จักไหมคนไทยบินได้อะไอเหี้ยกูเล่นเหี้ยอะไรกูไม่รู้กูไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันมีให้กูทำอะไรอ๋อต้องสร้างภัยพิบัติใช่ไหม กวางกูคือต้องสร้างภัยพิบัติตีกูตบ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 ไอเหี้ย damage โคตรเบาเลยไอเหี้ยกวางกูทำลายตึกได้ไอสัตว์และตึกกูวัด จมหายไปกับพื้นเลยไอ้เหี้ย ไหนกูขอมอเตอร์ไซค์มาชนไอ้ แรดที่มันอยู่ตรงนั้นได้ไหม แรดดูเหมือนมันจะโกงว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ เอ้ามี cutscene ขึ้นรถด้วยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกวางกู drift <laughs> What the fuck เหยียบแม่งไอ้เหี้ยนี่มันกล่องหาเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยแม่งแหลกไอ้สัตว์ เดี๋ยวมันมีกล่องพวกนี้ด้วยเหรอ รับทันที กุญแจเอาไปทำเหี้ยอะไรวะรับทันทีไอ้เหี้ยกูได้ปืนไอ้สัตว์มึงมามึงมาแล้วกวางกูมีปืนแล้ว สัตว์แม่งเออแตกเรียบร้อย ป้อมตำรวจแตกกูเพิ่มภัยพิบัติไอ้สัตว์มี cutscene ให้ด้วยไอ้เหี้ยแกะ ไอ้สัตว์ <laughs> กูว่าแกะทะลุดินนี่มึงมึงเวอร์เลยนะแต่ไอ้นี่แกะที่เป็นตำรวจแกะไฟฟ้าไฟฟ้ามึงอยู่ไหนไอ้สัตว์มึงมานี่แหละไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงเสกแกะมาได้แล้วมึงเฟี้ยวละนี่นี่แล้วกูต่อย ต่อยกูต่อยมันจริงจังเออ กูต่อยแล้วกูต่อยมันจริงจังเออ What the fuck แม่งเสกแกะหมุนไอ้เหี้ยกูเจ็บแล้วกูเจ็บไอ้สัตว์กูเจ็บเรียกว่าเปิดโหมดเซียนในการเล่น หมัดเทวะ ตูมยังไม่ตายให้กูอีกเนาะ ความยุติธรรมต้องชนะไอสัตว์แต่กูไม่ใช่คนที่ยุติธรรมนะกูทำลายโลกไอ้ไอแกะโง่ไอสัตว์โดนกูเยตูดไปซะทำลายเมืองต่อดีกว่าปืนเหรอ เฮ้ยตอนนี้ผมได้ปืนไอ้เหี้ยแกะกูเซียนปืนทำลายเลยจังหวะนี้ถ้างั้นกูเริ่มทำลายเลยไอ้เหี้ยปืนกูแรงอะอันนี้คือดาบไอสัตว์ กูได้ดาบแล้วมึงมามึงใจมึงมาไอ้เหี้ย อือฟัน ฟันไอ้เหี้ยมึงมาไอสัตว์ดาบโคตรกากเลยทิ้งแม่งเลยไอ้เหี้ยไอ้ปืนเหมือนเดิมกูนี่แหละดีละปืนทำลายโลกไอสัตว์เอ้าไอ้เหี้ยกูยิงโดนรถเหรอ ตัวเหี้ยอะไรจะผุดออกมาอีกเนี่ยไอ้เหี้ยรถตำรวจ ตำรวจหน้าหมีไอ้เหี้ย ออปติมัสไพรออปติมุมไพร ไอ้เหี้ยมีนักรบขั้นสุดท้ายในมีนักรบไอสัตว์มึงมานี่เลยมึงเจอปืนกูแน่ไอ้ตำรวจนั้นมันอยู่ไหนวะไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันยิงตายไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงมาแต่ไหน ไอ้เหี้ยมึงมาแต่ไหนเนี่ยไอ้แกะ อ้ากูปิวไอ้สัตว์อ้ามึงรู้ไหมกวางแสนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาตอนแรกแม่งก็ถึกพอตัวเลยนะ นี่มึงเอามาสู้พร้อมกันสองตัวกูก็ชิบหายดิครับไอ้เหี้ย กูจะยิงมึงให้ตายไอ้สัตว์กูจะยิงมึงให้ตายแม่งเล็งโคตรยากเลยแม่งแหลกเนี่ยไอ้สัตว์ เกมกากๆแค่นี้มึงก็ยังแหลกให้กูเนาะ ความยุติธรรมต้องชนะเป็นไงไอสัตว์ความยุติธรรมต้องชนะไอสัตว์เออเป็นไงม้าลายนั่นมันคืออะไรวะยิงแม่ง ไอเหี้ยม้าม้าม้าลายกลายเป็นม้าธรรมดาไอสัตว์โคตรเหี้ยกูยิง กูยิงไอสัตว์ตัวใหญ่แม่งปล่อยสัตว์ตัวเล็กมาฆ่ากูแน่ๆเลยไอเหี้ยโอเคภัยพิบัติเปลี่ยนกลายเป็น กูเจอตัวเทพไอสัตว์ตัวเทพโอ้ my god กระต่ายเอา เอาไอเหี้ยนี่ดูธรรมดา อ๋อไม่ใช่กระต่ายแต่เป็นฮิปโป แต่ฮิปโปเวอร์ชันไหนวะไอสัตว์อย่าบอกว่ามีขาเหมือนไอตัวพวกเมื่อกี้อีกนะ ไอเหี้ย ฮิปโปสบับตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ กระต่ายเลเซอร์ เย็ดเข้ผู้ดูดกลืน ลูกกระสุนกว่าจะไปถึงไอ้เหี้ย เป็นชาติเลยมั้งถ้ากูยิงมันแตกอีกมันอ้อยไอ้เหี้ยกูเจอตัวการกูแล้วไอ้สัตว์ กูไม่ถูกกับมึงเลย ยิงแม่งยิงแม่งไอ้สัตว์ยิงแม่ง ไอ้เหี้ยออปติมุมแบบเหี้ยอะไรวะโคตรวุ่นวายเออกูกระโดดแล้วก็ยิง ยิงกูยิงไอสัตว์กูยิง กูแหลกจะตายกูก็ยิงอือการที่มันแหลกเนี่ยมันทำให้กูเล่นลำบากมากเลยไอ้เหี้ย อืมอืมแล้วกูยิง กูกระโดดอือกูโดนระเบิดกูตายกูตาย อือกูหลบหลบ กูจะรอดไหมเลือดกูเหลือนิดเดียว กูหลบ หลบแบบดิจิตอล อือกูหลบ หลบครับหลบกูหลบ อือกูกระโดดหลบ อืม อืมอืม กูเริ่มแบบ หัวร้อน มึงแหลกเกินไปแล้วอืมยิงฮิปโปมันนี่แหละไอสัตว์ damage ทีละศูนย์ทีละหนึ่ง อือ โดด อ๋อรู้แล้วกูตาย ลาจากพี่กวาง เออ ไอ้เฮียมึงลุมล้อมกูซ้ำศพไอสัตว์กูไม่ยอมกูเกิดใหม่ เอาลืมไปกูไม่ได้ใช้เน็ต